คนหนึ่งได้ที่ดีอาย พี่น้องเพราะว่าสิมาตลาดนัดแหม่ มื้ออื่นวัน Koningsdag วัน king ของประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะบ่มีหยังขายเลยแบบ แค่จงโปงอยู่
แปนเอิดเติดเขามีเวทีบ่นั่นหรือหยังนั่น
เออว่ะสงสัยเขามีเวทีคอนเสิร์ตบ่อายโอ้สงสัยเขามีคอนเสิร์ตมาหันน่ะ
โอ้ยไปหาเต้นอาหาร
เออเขามีคอนเสิร์ต
แต่ว่าบ่มีกับข้าวกิน
เออว่าสิมาซื้อผักตลาดนัดแหม่บ่มีแนวกินเลย ตายแล้วบ่ได้ตบ่ได้มาตลาดนัดตั้งสองอาทิตย์มื้อนี้มาตลาดนัดบ่มีหยังขายจักอย่างมื้ออื่นวันกษัตริย์วันกษัตริย์ของประเทศเนเธอร์แลนด์เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งวันกษัตริย์เขาเฮ็ดจังไดแหน่แต่มื้อนี้อดตายแล้วล่ะบ่มีแนวกิน <laughs> ไปเบิ่งแปนเจินเบิงเลยว่าแปนบ่มีหยังเลย
เออ
เฮ้ยเฉพาะเฉพาะเห็นเขาติดธงเนาะเบิ่งเห็นบ่
อันร้านร้านไข่
เบิ่งเขา
ร้านไก่เราเปิดบ่
เปิดอยู่เดี๋ยวสิได้ซื้อตะไคร้ล่ะเบิ่งธง
เออ
เห็นบ่ธงเขาอ่ะ
บ่มีผักบ่มีผลไม้
เขาสิมีคอนเสิร์ตแน่นอนเนาะเขาสิมีคอนเสิร์ตแล้วก็มีเห็นบ่พวกตำรวจพวกอันนั้นมาเต็มเลย
แม่น
กษัตริย์เขาสิมาไอ้ มารอตเตอร์ดัมเนาะจ้ะ Koningsdag บ้านเขา เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหา มีวาสนาได้พ้อ king ประเทศเนเธอร์แลนด์
แต่เอาละมื้อนี้สิเฮ็ดจั่งใดบัดนี้สิกินหยัง
มันบ่มีแนวกินแล้วเดี๋ยวสิไปซื้อไก่เอาเพราะว่ามันมาแล้วมันบ่มี มันเปลี่ยนมือแล้วแม่ไปซื้อไก่
เหลือแต่สิมาตลาดนัด
บ่ได้กินผักบ่มีผัก โอ้เปลี่ยนเอาตึกมา
ไปซื้อไก่ก็ได้ค่ะ ซื้อไก่กับไข่
อันนั้นเป็นเวที เวทีหมอลำแทน โอ้ นะเอารถหนึ่งเหรอ
เออเอานั่นล่ะ
เอาอย่างเนี้ย
เอาเนื้อนั่นล่ะ
มันนี่อ่ะเอ็นกิโล
แต่ว่าตับตับเหลืออยู่
อันใดละไออันนี้บ่
เออนั่นล่ะ
อย่าเดเซอร์เอ็นกิโล แต่กินไก่นี่แหละเด้อ ผักบ่มีไหม ผักบ่มี
เหลือโตนเจ้าของเนาะ
เออ ขนาดบ่ได้มาตลาดสองอาทิตย์หรอ
เบิ่งเขาขายไก่
เอาตับไหม อย่า เอ็นกิโลโอเคอันตับเอาบ่เนี่ย
ตับเอาจักหน่อยก็ได้เพราะมันมีอยู่ของเก่า เอาจักครึ่งกิโลเขาขายบ่
ห้ารับกิโล
เพราะว่ามันมีอยู่ของเก่าแหม
บ่มีผักกิน โอ้ย
โอ๊ย
สกปรก ได้ไก่พี่น้องบ่มีบ่มีผักได้ไก่เห็นพวกอันตำรวจบ่พวกเนี้ย
สกลกซนล้น
เขาสิมีการละเล่นละเนาะมื้ออื่นเนาะคิดว่า
โป๊ะแตกคักเด้ออยู่ฮอลแลนด์บ่รู้เรื่องรู้ราว ขนาดเป็นขนาดอยู่มาตั้งนานแล้วนะเจ้านั่น
เอ้ามันบ่เคยมาโรตเตอร์ดัมเนาะ อันนี้แต่กษัตริย์เขาสิมาโรตเตอร์ดัม ตำรวจเขามา
ยังว่าเจ้าของ
เรารู้อยู่ว่ามันจะมีงานโคนิงดัก แต่ว่าเขาบ่รู้ว่าเขาสิมา ฮอดพี่บ่เขานึกว่าเขามาอยู่ในเมือง
เออหนูก็คิดว่าอยู่ในเมือง
เออ อันนี้เขามาฮอดพี่ปะประจันเขากลับ ไปพี่น้องครับ ไม่ได้กินดอก
อืม ตำรวจ มาเตรียมตัว มาเตรียมการต้อนรับ คิง โคนิงดักมื้ออื่น ส่วนเราก็ กลับบ้านจ้ะ คุณอะ เขาเตรียมการเตรียมงานเตรียมแบบอะไรอย่างดีมากเลยเบิ่ง คุณ ปิดถนนถนนแท้พรุ่งนี้ คุณอันเทิง เทิงไอ้ อย่างถนนรถเมโทร กะติด ไว้หมดเลย ไปค่ะกลับบ้านดีกว่า
พี่น้องสร้างภาพเต็มเลยนะ
นี่ มีช่างภาพมาด้วย
มากษัตริย์มาเมืองรอตเตอร์ดัม
คุณ แต่สีสวยเนาะ
โอ้เขามาตั้งแคมป์ตั้งสร้างภาพเต็มเลย เขาสิมา
มื้อนี้ตื่นแต่เช้าดอก
แต่ว่าถ้ามันมันหนาวมันก็โอ้ยอากาศบ่ดี
เอาก็ใส่เสื้อเอาตัวถ้าฝนบ่ตกก็โอเคแล้ว
นี่ล่ะแถวบ้านพี่น้อง
คุณ ย่างไปฮอดพุ่นเลย
เออแถวบ้านล่ะ ย่างไปหันน้อยเดียวกับบ้านเฮา แม่น้ำ ต้องข้ามไปฟัง เดี๋ยวมื้ออื่นสิพามาเบิงโคนิงดักมาเบิงกษัตริย์อ่านประเทศเนเธอร์แลนด์
มื้อนี้กะไปกินข้าวกับเกลือคือเก่า
เออวันนี้ไปกินข้าวกับเกลืออุตส่าห์มาตลาดบ่มีมันแนวกินเลย
<laughs> ไป ไม่ไร